คาตากำลังไปนะ ไม่ใช่คาตาไซรัส
เฮ้ย มึงตายเหอะ เย็ดแม่ ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ เจอไซรัสอีกสู้ไงครับเนี่ย
ยากจังวะเหี้ย
This journey is long, but I will complete it. Join me. One can stare into the grave too long.
First blood.
The fuck?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
One more grave.
เอ้าเฮ้ยโดนอีก
New task.
แม่งวิ่งต่อก็รอดแล้วไอ้ที่กลับมาสวนทำไมนี่
เวท3เลยเหรอเวท4โอ้ตานี้ ว่ะ
อีกทีว่ะหวนคืนสู่วาโลแรนต์ละกู
ไปเดี๋ยวไปเล่นวาโลไป
อะไรเราอยู่ห้องแบบสแต็กวินไม่ใช่เหรอวะทำไมเจอคนอย่างนี้เนี่ย
โอ้ my god ทำอะไรวะ
มันไม่เห็นเหรอวะเลนล่างอ่ะ
Our souls are a small price to pay to cleanse
แต่ตัวเราโคตรโอเคอะ
โอเคก็เฮีย
ไซรัสกอล์ฟใครได้บ้างวะ มึง กู วารัส ได้ทุกคนเลยก็โอเคนะ โดน
One more grave.
โอ้
ฮูดี้แม่งโคตรแรงอ่ะเพื่อน โอ้คาตามาอีก เฮ้ยเมฆสนใจปะ อ้าวสวยดีอย่างเงี้ย
<laughs> ตาไม่โคตรแพ้อันตีเนี่ยมันโดน100%อะ ผมไม่ทันแล้ว
เฮ้ย ได้อยู่เมฆ อุ้ยสวยเพื่อน
ได้ว่ะเฮีย
สวยสวยเก่งเก่งเก่ง
โอ้ได้คิวด้วยเว้ย
โอเค โอเค
แม่งกู auto เบาๆนะได้คิวเกียร์อย่างเฮี้ยน
สวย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  ทีมเริ่มสามัคคีกันแล้ว
ทีมเริ่มอะไรอะเหมือนเดิมไอนิเวียควายแบบเดิม กูเห็นแม่งทำอะไรเลยไอนิเวีย
Death used to mean something.
มันจะตีกันแล้วเหรอวะ น่าอยากบ้างแล้ว เฮ้ยถอยด่วนถอยด่วน ตัวปลอมแตกหมับโอ้โหกลางวง แต่ไหน damage เอ่ย
เฮ้ยใครขี่วะ เอ้าอะไรอะ คาตาหมื่นปะ
ไอ้เหี้ย
แม่งดูป้อมบนดูป้อมบนดูป้อมบน
เจ๋วเลยดันต่อได้ป่ะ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 มันโลหมดทุกตัวเลยอะ
สโลโดน
เวฟช่วยด้วยเวฟ
หลบ
นี่หนูเปิดคอมไว้จะให้หนูAFK ปะล่ะ
สโล
สวยตาย
ไม่ตาย
โอ้ไม่ตายว่ะ คุณเมียตีแล้ว
เหี้ย
โอ้ไม่ตายเฮียได้เหลือนิดเดียว
แดง จับ เว้ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรป้อมบนยาวๆป้อมบนยาวๆโอ้โหเฮียนี่ไม่มี damage อะไรเลย
โอ้ ย
โอ้โหไม่มี damage
เหี้ยน่า
ชาร์จยิง ป้อมบนยาวๆเอ้าไหนอะตายอ๋อกูตาย
เอาตายไปแล้วไอ้เฮีย
ไม่กูตายกูตายไงชาร์จเอ้าเอ้าเอ้า
ตีดิไม่ตีอ่ะเอาตีไม่ได้เอ้า
โอ้
เดี๋ยวกูขอวางกล่องใบหนึ่งก่อนเดี๋ยวกูไป
ได้มัน
ก็เป็นเหี้ยอะไรเล็งแต่กูเนี่ยไอ้สัส
เอ้า ไม่เกิด ตีนี่เลยไหม
ไอ้เหี้ยคนอื่นมีให้ยิงตั้งเยอะไม่ยิงไอ้ควาย น่าเบื่อ เฮ้ย
เอาเฮ้ยตัวปลอมมันนั้นน่ะพวกคุณทำอะไรกันนี่
ไม่เกิดเป็นหวยเหมือนกัน
คุณโดนกล่องตี
ใส่ละตายเฮีย
ไอ้ ควายยาว
มันสวยแล้วฝั่งนู้น
First and last of my
อะไรครับอะไรครับ
มันกล่องอ้าวเฮ้ยโดนเพื่อนกูด้วย
ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาครับ
Die
วิคาตามา ไปนอนกองไว้อะไรเยอะแยะวะ
มีกล่องอยู่ตรงเนี้ย
คาตาสวยจัดทำอะไรไม่ได้คาตาทำอะไรไม่ได้
ที่มันพุ่งมาก็โดนกล่องนะตีมาก็ตัวปลอมแตกอะทำอะไรได้วะไอ้เหี้ย เศร้าอะ
ผ่านและไอ้เหี้ย
อุ้ยโหนามิเล่นโคตรดีอ่ะเลนล่างอ่ะ เฮ้ยมันมืดไปป่ะเพื่อน
ไม่กดตัวทำไมนี่
เฮ้ยกลับมาน้อง อุ้ยอันติสวยจัด หมายถึงโอ้โห
แล้วมีกล่องแล้วมีกล่องโอ้โหอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับ
โอ้อานิเวตันไม่โดนไอ้เหี้ยกูผิดหวังในตัวมึงว่ะ
เอา อะไรนี่
คาตาหลอนแดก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  คาตาหลอนแดกคาตาหลอนแดกไอ้เหี้ย
กระโดดมาโดนกล่อง
วารัสอะไรเนี่ยไซรัสหลอนแดก
กูด้วยตอนเนี้ยกูด้วย
อ้าวเพื่อนกูหลอนจริง
ตอนนี้กูหลอนแดงเหมือนกัน แต่กูนึกว่ามีคามาตัวจะโดดไปไม่กลายเป็นอูไดเฉย
คาตาแม่งแบบหลอนจริงใช่แบบไม่ไหวแล้วอะ
Flesh torn asunder, flesh reborn.
Your team has destroyed an inhibitor.
ทีเราแก้เกมเป็นวะเมฆ
คือทีเราเล่นดีครับมันมีแค่ตัวเดียวที่เล่นไม่เป็นครับตัวเดียวเลย มีแคนด้วย สู้มันได้ไม่ได้มันเยอะ
โอ้ my god
อันติสู้ได้หมดเลยเนี่ยหลบอยู่คามาให้ได้อ่ะ เฮ้ยเพื่อนมีคนมาช่วยมึงอ่ะ คาตากำลังไปนะ ไม่ใช่คาตาเซรา
เฮ้ยมึงตายเหอะ เย็ดแม่
อุ้ยสวยว่ะแต่แรกเพื่อนกูยืนนิ่งๆได้ซ้ำเมื่อกี้
You have slain an enemy.
กูมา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 
แล้วมันมาอยู่อะไรคนเดียวตรงนี้นี่ไออูไดนี่
เมกล็อกเมก สวยเพื่อน slow กูมี slow กูมี slow 3 2 1 slow
กูมีเหมือนกันสโลอ่ะ
สวยเพื่อน ตาย
จบได้เนี่ยไม่ต้องเอาแล้วมั้งจบแล้วมั้ง ไม่ได้วะคือมันไม่จบอะเลย
แม่งกอมันตีกูไอ้เหี้ย
ไม่ได้วะ
นะเมียตีกู อยากเคลียร์ลูกน้องมันก่อนอะ
โดนหาตัวปลอมกูปะเนี่ยนั่นไงจริงด้วยโดดจริงด้วย เฮ้ย
มันมึงอยู่ในป้อมเพื่อนโหดีนะกูรับป้อมให้
ไม่มันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอวะ จบไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
แพ้เลยไอ้เหี้ย
โอเคงั้นจบเลยไป
คาตาทำอะไรไม่ได้คาตาทำอะไรไม่ได้มันไม่มีใจเว้ยคาตาดูดิวารัสก็ถึกออกสัญญาด้วยมึงดูดิปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เท่ว่ะไอ้เหี้ย
ตัวเฟี้ยว
เอาป้อมเลยได้ไหมจบได้เลยเนี่ยเราฝืนเอาไปเลยเนี่ย
เอ้าอูดีโดนขัง รอช่วยวารัสกูรอช่วยวารัสกูรอช่วยวารัส
มีกล่องมันชิวๆอยู่แล้ว พุ่งมาก็โดนกล่อง
สโล
เอาดูยันเป็ดไปโดนกล่องไอ้เว็บ ไอ้พวกนี้แม่งฮาว่ะไอ้เหี้ยโดนกล่องกูหมดเลย
I made no house. And my bro took off your mans. I heard that was your top shot. I got big much on my pants and my shirt. Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.